สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 ทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย กับคุณครูกันเช่นเดิมนะคะ เรายังคงอยู่กันในหน่วยที่ 1 รักษ์มวลประชาร่วมชาติ วันนี้ค่ะ ครูจะมาสอนเรื่องการหาข้อคิดจากเรื่องที่อ่าน หรือเรื่องที่ฟัง เราจะมาเรียนรู้นะคะว่าการหาข้อคิดจากเรื่องที่อ่าน หรือเรื่องที่ฟังเนี่ยมีวิธีการอย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูกันพกคำถามมาถามด้วยค่ะวันนี้ มาถามนักเรียนของครูทุกคนเลยค่ะ เด็กๆ เคยฟังนิทานกันไหมคะ เคยฟังนิทาน ถ้าเด็กๆฟังแล้ว หรืออ่านมาบ้างแล้ว เคยฟังหรืออ่านเรื่องอะไรกันมาคะ ให้เด็กๆช่วยกันคิดตามครู เด็กๆ คุณครูจะยกตัวอย่างเป็นเรื่องกระต่ายกับเต่าดีไหมลูก ราชสีห์กับหนูอย่างนี้นะคะ เผื่อว่ามีเด็กๆคนไหนเนี่ยเคยฟังใช่ไหมคะลูก เจ้านิทานเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีอะไรคะเมื่อเวลาเราอ่านจบ ติ๊กตอกติ๊กตอก ลองนึกดูดีๆนะคะ ใช่แล้วค่ะ เขาจะมีข้อคิดนั่นเองใช่ไหมคะ ข้อคิดจากการที่เราอ่านหรือฟังเรื่องในตอนจบนะลูก นิทานต่างๆเนี่ยก็จะมีข้อคิดที่แตกต่างกันไป ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาหาข้อคิดจากเรื่องที่อ่านหรือฟัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การหาข้อคิดจากเรื่องที่อ่านหรือฟัง จะช่วยให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังเข้าใจเรื่องได้อย่างลึกซึ้งและเข้าใจความคิดของผู้เขียนหรือผู้ถ่ายทอดเรื่องราวที่แฝงไว้ในเรื่อง เช่น คติธรรม คำสอน มุมมองต่างๆ ซึ่งจะเป็นประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ เหมือนกับว่าเด็กๆอ่านนิทานแล้วมักจะมีข้อคิด เช่น ทำดีได้ดี เด็กๆก็สามารถนำข้อคิดนี้ไปปฏิบัติตนให้เป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสั่งสอนพ่อแม่ ก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนนะคะ ในการที่เราจะหาข้อคิด เราจะต้องมีการลำดับความคิด ว่าในตัวเรื่องหรือเนื้อเรื่องที่เราฟัง หรืออ่าน มีตัวละครอะไรบ้าง เช่น มีคน มีสัตว์ มีสิ่งของ มีต้นไม้ เด็กๆ ต้องหาให้เจอว่าในเรื่องนั้นมีอะไร เป็นตัวละคร ต่อมาเด็กๆ ต้องฟังและอ่าน โดยหาว่า เนื้อเรื่องเกิดขึ้นณสถานที่ใด มีเหตุการณ์ เรื่องราว เกิดขึ้นที่ไหน เด็กๆ ต้องตอบให้ได้นะคะว่าสถานที่ในเรื่องเป็นสถานที่ใด ต่อมา เหตุการณ์ต่างๆ ในเรื่องเกิดณช่วงเวลาใด เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อเราฟังนิทานหรืออ่านแล้ว เราต้องค้นหาหรือจับใจความให้ได้ ว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆ เกิดในช่วงเวลาไหน เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เช่น เกิดกลางวัน เกิดกลางคืน เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะ เหตุการณ์เด็กๆ เมื่ออ่านหรือฟังนิทาน หรือเรื่องสั้นใดๆ เด็กๆ จะต้องหาให้ได้ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่อง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดอะไรขึ้น และการกระทำของตัวละครใด โดยตัวละครตัวนั้นได้รับผลการกระทำอย่างไร แต่ว่าในหนึ่งเรื่องอาจจะมีมากกว่าหนึ่งเหตุการณ์ก็ได้นะคะ ผลสุดท้ายของเรื่อง เหตุการณ์หรือเรื่องราว สุดท้ายเป็นอย่างไร ตอนจบของเรื่องเป็นแบบไหน เด็กๆ ต้องตั้งใจฟังและอ่านเพื่อดู หรือให้ทราบว่าตอนจบเรื่องเป็นอย่างไร หลังจากนั้นเด็กๆ ก็จะได้ข้อคิดจากเรื่อง ว่าได้ข้อคิดอะไรบ้าง วันนี้ครูก็มีนิทานมาฝากนักเรียนหนึ่งเรื่องค่ะ นั่นก็คือเรื่อง แพะอยากกินน้ำ ลองไปฟังนิทานและฝึกหาข้อคิดจากเรื่องแพะอยากดื่มน้ำไปพร้อมๆ กันค่ะ
นิทานเรื่อง แพะหิวน้ำ นานมาแล้ว มีแพะตัวหนึ่งกำลังเดินอยู่ในป่าอันกว้างใหญ่ มันหิวน้ำมากและกำลังมองหาแหล่งน้ำ ทันใดนั้นมันก็เห็นบ่อน้ำ มันจึงได้ชะโงกหน้าลงไปและเห็นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง มันจึงเอ่ยถามสุนัขจิ้งจอกว่า
เพื่อนเอ๋ย บ่อนี้ลึกมากไหม ข้าหิวน้ำเหลือเกิน ไม่ลึกเลยเพื่อนเอ๋ย น้ำในนี้ใสมากๆ และเย็นชื่นใจจริงๆ เจ้าก็ลงมากินด้วยกันกับข้าเถิด
แพะไม่ทันได้คิดให้รอบคอบ ก็รีบกระโจนลงไปในบ่อน้ำนั้นทันที สุนัขจิ้งจอกจึงเหยียบเขาแพะแล้วปีนขึ้นมาที่ปากบ่อน้ำได้สำเร็จ
เจ้านี่ช่างโง่จริงๆ ข้าพูดอะไรเจ้าก็เชื่อไปหมด ฮ่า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 
สุดท้ายสุนัขจิ้งจอกหัวเราะเยาะในความโง่เขลาของแพะก่อนที่จะเดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำสิ่งใดควรเชื่อความคิดและสายตาของตนเองดีกว่าเชื่อคนอื่น
หลังจากที่นักเรียนได้ฟังนิทานเรื่องแพะอยากดื่มน้ำและฝึกหาข้อคิดกันไปแล้ว วันนี้ครูมีแบบเสริมทักษะมาให้นักเรียนได้ทำกันค่ะ ให้นักเรียนอ่านหรือฟังนิทานตามความสนใจของนักเรียนหนึ่งเรื่อง แล้วถ่ายคลิปเล่านิทานสั้นๆ พร้อมทั้งบอกข้อคิดที่ได้จากนิทาน หรือเรื่องที่อ่านหรือฟัง ส่งมาในไลน์กลุ่มชั้นเรียน หรือไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ